ทุกคนครับผมบอกเลยว่าหมู่นี้ใหญ่มากครับทุกคนใหญ่มากโอ้ข้างบนนู้นผมเจออีกแล้ว คือผมเนี่ยยังไม่ได้ สำรวจให้ทั่วเลยนะทุกคนผมต้องเร่งขุดนะเดี๋ยวจะมีคนเดินผ่านมานะทุกคนนี่ผมมาเจอตรงนี้ โอ้ หมู่นี้ใหญ่มากใหญ่มาก นี่ดิมองดูดิ นี่ครับนี่ เต็มไปหมดเลย นี่ ก็ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้น ผมไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหนนะหมู่นี้โห เยอะมากเยอะมากสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยผมดิดนะครับจากช่องไปกับดิดใครที่ดูคลิปวิดีโอผมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้ผมเนี่ยได้เข้ามาในป่านะครับซึ่งไม่ได้ไปนอนค้างหรือว่าไม่ได้ไป แคมป์อะไรแต่อย่างใดนะทุกคนจะพาทุกคนเนี่ยไปหาเห็ดโคนนะครับซึ่งปีละครั้งนะแล้วก็มีราคาค่อนข้างที่จะแพงมากด้วยนะครับโอเคก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินหรือว่ามุดหากันก่อนนะครับผมเพราะตอนนี้ผมอยู่บนยอดเขาแล้วนะ ซึ่งไม่รู้ว่าในวันนี้เนี่ยผมจะเจอเห็ดหรือเปล่านะครับก็รอลุ้นไปกับผมด้วยเลยนะครับผมโอเคเราเดินทางกันดีกว่านะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้มาเจอกับเห็ดแล้วนะครับผมนี่จะอยู่ฝั่งนี้นะครับแต่ ไม่เยอะนะไม่เยอะเลยอ่ะดูนะครับ บานหมดแล้วดู นี่ครับผมนี่เป็นเห็ดโคนนะครับ นี่แล้วก็นี่นะครับ นี่ฝั่งนี้แล้วก็ตรงนู้นดอกหนึ่งตรงนู้นดอกหนึ่งทุกคน อยู่ประมาณนี้นะครับผมกระจุกนี้ น้อยมากครับน้อยมาก ถือว่าน้อยมากเลยนะครับกระจุกนี้ เขาบอกว่าโบราณเขาบอกไว้นะครับทุกคนถ้าหัวเห็ดเนี่ยหันไปฝั่งไหนนะครับเหมือนจะมีเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะครับไอ้นี้เนี่ยหันขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะดอนขึ้นไปข้างบนนู่นครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอขุดเห็ดก่อนดีกว่า ไปขุดเห็ดก่อน หัวหลุด นี่นะครับผมอันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับตัวนี้ โอเค ระหว่างทางเนี่ยผมก็ได้มาเจออีกแล้วนะทุกคนนี่โอ้นี่ เจอไหมเจอไหมนี่ เห็ดโคนนะเดี๋ยวขุดเลยเดี๋ยวขุดเลย ปุ๊บ สองดอกเลย นี่นะครับผม แล้วก็ตรงนี้อีก ตรงนี้ ตรงนี้ อยู่ข้างล่างนู่น นี่นะครับ นี่ตรงนี้ครับ เจอไหม นี่ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง แล้วก็จะมีข้างบนอีกครับ นี่นะครับ นี่ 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 แล้วก็จะมีตรงนู้นอีก ตรงนี้อีก นี่ นี่ ตรงนี้ ดูครับ นี่นะครับ นี่เราก็ทุกคนอยู่ตรงโน้นอีกนะครับ โน้นข้างบนโน้นอีก จุกกระจุกหนึ่งนะ เห็ดนี่มันขึ้นแบบเห็ดกระจุกนะครับทุกคน แต่มันขึ้นหมู่ใหญ่นะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนู้นไป นี่ นี่นะครับ เห็ดทั้งหมดนะครับ ที่ผมขุดตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกนะครับ นี่อยู่ตรงนี้อีกนี่ทุกคนนี่ ดอกสวยๆเลยนะ มันจะเป็นดอกเล็กผสมดอกกลางนะ นี่ นี่ ว้าว นี่ นี่ นี่อีก นี่นะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนี้ โอเค เดี๋ยวยังไงผมก็จะเดินหาเห็ดต่อเลยครับ ถ้าเจอยังไงเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปข้างบนนี้ บางทางที่ผมเดินมาเนี่ย ผมได้เจอกับเห็ดนะ เห็ดหมู่นี้เนี่ยหมู่ใหญ่นะครับทุกคน ยังไม่มีใครของใครเลยนะ ไม่รู้ นี่นะเป็นหมู่ที่ยังไม่มี ของใครนะครับ แล้วก็ไม่มีที่ใครเห็ดขุดด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าวางลงนี่นี่นี่ขุดเจอไหม นี่ นี่นะครับนี่นี่ คนนี้ด้วย นู่นด้วยครับแล้วก็ขึ้นไปฝั่งนู้นเลย ก็ผมจะให้ดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มีดอยู่ไหนเดี๋ยว นี่ นี่นะครับนี่ นี่นี่นี่ นี่นะนี่ นู่นเราก็ขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับตัว โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะ เดินหาก่อนดูก่อนนะครับ ก็จะได้เคลียร์บริเวณให้เรียบร้อยนะ นู่นนู่นแล้วก็นี่นี่ เจอไหมเจอไหม นี่นี่นี่ โอเคอย่าขุดก่อนนะทุกคน หมู่ใหญ่ครับหมู่ใหญ่ทุกคนหมู่ใหญ่ หมู่นี้ใหญ่มาก นี่ครับนี่นี่ นี่ครับเดี๋ยวต้องรีบขุดนะทุกคนเดี๋ยวมีคนเดินมานะครับ ทุกคนครับผมบอกเลยว่าหมู่นี้ใหญ่มากครับทุกคนใหญ่มากโอ้ข้างบนนู้นผมเจออีกแล้ว โอ้ คือผมเนี่ยยังไม่ได้ สำรวจให้ทั่วเลยนะทุกคนผมต้องเร่งขุดนะเดี๋ยวจะมีคนเดินผ่านมานะทุกคนนี่ผมมาเจอตรงนี้ โอ้ หมู่นี้ใหญ่มากใหญ่มาก นี่ดิมองดูดินี่ นี่ครับนี่นี่ นี่เต็มไปหมดเลย นี่ ก็ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้น ผมไม่รู้ว่ามันจะไปถึงไหนนะหมู่นี้โห เยอะมากเยอะมาก ไปขุดเห็ดกันดีกว่าทุกคน ขุดเห็ดกันดีกว่า นี่นะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็ขุดเห็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็นี่นะครับใส่ถุงนะทุกคน นี่ได้ถุงเบ้อเร่อเลยนะครับ โอ้โห หมู่เดียวนะครับ ล่อผมเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยนะ แต่ถ้าจะได้เยอะกว่านี้นะ ถ้าไม่มีคนนะครับ วันนี้ก็เป็นธุรกิจนะครับ ต้องแข่งกับพวกหลายคนนะครับ ระหว่างทางที่ผมเนี่ยขุดเห็ดนะ ก็จะมีคนมาอีกสองคนนะ มาขุดอยู่บริเวณด้านข้างผมนะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะ โอเค หลังจากนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็จะขึ้นไปข้างบนนู่นนะครับ เลาะตามเขานะครับทุกคน ขอบเขานะทุกคน เพราะเห็ดเนี่ยช่วงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นตามขอบเขา แล้วก็ตรงที่เป็นดงไผ่ แล้วผมก็พักหายเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนต่อเลยนะ ไป แต่ถ้าเจอยังไงผมจะอัปเดตต่อเลย วันนี้ก็หาเห็ดสนุกมากนะทุกคน แล้วก็ผมเนี่ยก็ได้ออกมาจากป่าแล้วนะ เห็ดทั้งหมดเนี่ยที่ผมหาได้นี่จะอยู่ตรงนี้เลยครับผม นี่ อันนี้จะเป็นเห็ดดอกเล็กกับดอกกลางนะ มันจะเป็นรวมกันนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคน ผมลืมบอกไว้ วันนี้ผมมากับท่านเต้นะ ระหว่างนี้ผมก็จะนั่งรอท่านเต้นะครับ ว่าวันนี้ท่านเต้เนี่ยจะได้เห็ดหรือเปล่านะ ก็มาลุ้นพร้อมกับผมนะ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเต้เนี่ยจะได้เห็ดหรือเปล่า แล้วถ้าไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องแบ่งกันนะ เพราะเรามากันสองคนนะครับผม นี่เห็ดตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย แต่เสียอย่างเดียวมันไม่ใช่ดอกใหญ่นะครับทุกคน ถ้ามันเป็นดอกใหญ่มันจะสวยกว่านี้นะ นี่นะครับผม มาดูเลยนี่ เห็ดนะครับ นี่จุดนี้นี่อย่างนี้เลย ดูดิมันจะเป็นดอกกลางนะครับนี่ดู เป็นดอกประมาณนี้เลย จะนั่งรอท่านเต้ก่อนนะครับเราก็มาดูเห็ดพร้อมกันนะว่าท่านเต้จะได้เยอะไหมผมนั่งพักก่อนนะพอผมมุดออกมานี่เหนื่อยมากแล้วก็ในป่าเนี่ยรกนะครับแล้วก็บางทีอาจจะโดน ไผ่หนามหรือว่าต้น หนามเนี่ยเกี่ยวนะครับเกี่ยวตอนนี้ก็ถลอกเหมือนกันนะ แล้วท่านเต้ก็ลงมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาดูเห็ดของท่านเต้นะว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะนู่นท่านเต้อยู่ข้างบนนู่นครับ นู่นนู่นนู่น ไอ้เต้ได้ป่ะเพื่อน โอ้โหได้เต็มถุงเลยอ่ะ
ไม่มีอารมณ์คุยแล้วเหนื่อยมาก หิวข้าวน้ำก็หมดแล้ว
โอ้ เต้ได้เยอะผมนะครับได้เต็มถุงเลยอ่ะดูดิ
ถุงที่ไหนแล้วถุงเล็กกับถุงใหญ่มันต่างกันนะ
ดูโห ได้เยอะครับได้เยอะดูดิ นี่โชว์หน่อยดิเต้ โอ้โหเต็มถุงเลยครับของจริงคนเนี้ย
เหนื่อยมาก
เหนื่อยแล้วเอ้าเป็นไรเนี่ย เลือดไหลเลยด้วยเนี่ยหัวมึง
โดนน้ำเกี่ยวด้วย
โดนโอ้โห ขึ้นไปสูงเกินนี่ นี่นะครับผมเห็ดของพวกเราทั้งสองคนนะครับในวันนี้นะ นี่ครับโดน ดูดิ เต็มกราฟนะแต่ของเต้เนี่ยเยอะกว่าผมนะ ดูดิ โอ้นี่
เห็ดเน่าก็หมูเบลอเลย
ใช่เหรอ
เหมือนยอดเขาอะ
โอเคครับเดี๋ยวยังไงผู้ผมเนี่ยสองคนเนี่ยจะกลับบ้านแล้วนะคือมาตั้งแต่เช้าเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่เที่ยงแล้วมั้ง
กินไปแล้ว
บ่ายแล้วเหรอ
น้ำก็ยังหมดแล้ว
โอเคครับ
เหนื่อยมาก
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเราทั้งสองคนด้วยสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนเราจะทำอะไรก็รอติดตามดูได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ